สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันจะมาพูดถึงของที่ฉันซื้อมา และใช้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบ แล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกเสียดายเงิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตัวเป็นยังไง ไปกัน ค่ะสำหรับตัวแรกก็คือตัววิตามินซีของแบรนด์ Cathy Doll นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มมีสีส้มอ่อนๆ ไม่มีกลิ่น เมื่อทาลงไปที่ผิวหน้า มันจะรู้สึกหนืดๆหนึบๆที่ผิวหน้านิดหน่อยนะคะ ซึมเข้าผิวง่าย ตัวนี้ฉันใช้แล้วฉันเฉยๆมากๆเลย ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นกับผิวหน้าฉันเหมือนไม่ได้ใช้เลย ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 500 บาทนะคะ 30 ml ซื้อมาจาก Eve and Boy ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัว Eucerin Scrub อันนี้เขาเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของ Eucerin แบบสครับนะคะ เขาจะเป็นเม็ดสครับสีเขียว สีฟ้า สีขาวปนๆกัน เป็นเนื้อเจล เม็ดสครับเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่ ใช้แล้วไม่บาดหน้านะคะ หลังใช้ผิวหน้านุ่มค่ะ แต่ว่าฉันแพ้ เพราะว่าทุกครั้งที่ฉันใช้เขาอะสิวจะขึ้น ทีนี้เมื่อไม่นานมานี้ฉันก็ได้ติดตามพวกคุณหมอแพทย์ผิวหนังอะที่เขามาทำ TikTok กัน คุณหมอเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาจะไม่ใช้เลยก็คือพวกสครับผิวหน้า เพราะมันจะทำให้ผิวหน้าของเราบาด มีรอยขูดคือเราอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าคุณหมอเขาบอกประมาณว่ามันจะทำให้ผิวหน้าเราบาดอะพอเราผิวหน้าเราบาดปุ๊บมันก็อ่อนแออ่อนแอปุ๊บสิวก็เกิดขึ้นง่าย ฉันก็เลยคิดว่าเออมันก็คงจะจริงเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ฉันใช้เขาอะสิวฉันมันก็ขึ้นตลอดอะเขาอยู่ที่ 100 ml ราคาประมาณ 700ถึง800 บาทนะ ตัวนี้ฉันใช้แล้วฉันไม่ชอบเลย แล้วก็เสียดายเงินมากๆ แต่ที่เห็นมันหมดนี่คือฉันเอามาสครับผิวตัวนะ ตัวต่อมาก็คือยาสระผมของแบรนด์ Oriental นะ ตัวนี้เขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อเจล สีใส กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นหอมหวานบวกหอมสดชื่น ฉันชอบกลิ่นประมาณนี้ ฉันชอบมากๆเลย ฟองของเขาก็ปานกลางเหมือนยาสระผมทั่วไป หลังใช้ผมนุ่มไม่แห้งกร้านนะ แต่ว่าฉันแพ้เพราะว่าทุกครั้งที่ฉันใช้เขาอะสิวมันจะขึ้นรอบๆขอบไรผมอะฉันก็เลยไม่ชอบตรงนี้แหละ ราคาอยู่ประมาณ 200 กว่าบาท ปริมาณ 400 ml หากใครชอบกลิ่นประมาณแบบว่าสดชื่นสดชื่นบวกหวาน แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่แพ้อะไรง่ายๆ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะ ตัวต่อมานะเป็นน้ำตบลูกเดือยจากแบรนด์ญี่ปุ่น เขาจะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นไม่มีกลิ่นเมื่อทาลงไปที่ผิวแล้วซึมเข้าผิวง่าย ตัวนี้เมื่อฉันทาลงไปที่หน้า ฉันรู้สึกว่าฉันแพ้เพราะว่ามันจะมีสิวผดเล็กๆขึ้นทุกครั้งที่ฉันใช้พอฉันหยุดมันก็ไม่ขึ้น ฉันก็เลยเอามาทาที่ตัว พอทาที่ตัวแล้วมันซึมง่ายมันเหมาะกับอากาศประเทศไทยอากาศร้อนๆแบบบ้านเราอ่ะเขาจะอยู่ที่500 ml ราคาไม่เกิน200 บาท อันนี้ซื้อมาจากร้านมาซึโมโต้นะคะ ตัวต่อมานะเป็นของแบรนด์ La Roche-Posay Pearl วิตามิน C 10 ตัวนี้เป็นเนื้อเซรั่มสีส้ม สีเขาแบบสีส้มข้นมาก กลิ่นหอมมาก เมื่อทาลงไปที่ผิวน่าจะรู้สึกผิว หนืดๆนิดหน่อยนะ ซึมเข้าผิวง่าย ฉันใช้แล้วฉันเฉยๆมาก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยสำหรับตัวฉัน อยู่ที่ 2 ml ราคาแรงนะจ๊ะ ประมาณ 1,500 บาท อันนี้ฉันซื้อมาจากวสันต์นะ ตัวต่อมาก็ของแบรนด์ The Ordinary ตัวนี้เป็นไนอาซินามายเป็นเซรั่มใสๆ ไม่มีกลิ่น เมื่อทาลงผิวจะรู้สึกหนึบๆ ผิวนิดนึง ซึมเข้าผิวง่าย ฉันใช้แล้ว ฉันแพ้ สิวผดขึ้นที่หน้า ฉันก็เลยต้องยอมแพ้กับเขา ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบ500 บาท 30 ml อันนี้ฉันซื้อมาจาก เขาเรียกอะไรคอนวีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ The Ordinary เหมือนกันแต่เป็น AHA นะ เป็นเนื้อเซรั่มสีแดงเลือดนกเลยไม่มีกลิ่น เมื่อทาลงผิวก็จะหนืดๆนิดนึง ซึมลงผิวง่าย ตัวนี้ฉันใช้แล้วไม่แพ้นะ แต่ว่า เห็นผลไหม ฉันใช้เขาไปแค่2ครั้งเอง ซึ่ง2ครั้งที่ผ่านมามันก็ยังไม่เห็นผล แล้วฉันก็ทิ้งเขาไว้ ซึ่งฉันคิดว่าเขาหมดอายุแล้วแหละ ตัวนี้ไม่แน่ฉันอาจจะซื้อมาลองอีกรอบหนึ่งนะ เขาอยู่ที่ 30 ml ราคาประมาณ500 บาท ซื้อมาจากคอนวี ตัวถัดมาก็คือ ตัวนี้จะเป็น cleansing oil นะ มี2แบรนด์ก็ของ DHC กับ MKB เขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อออยล์สีเหลืองอ่อนๆ กลิ่นหอมอ่อนๆ ตัวนี้ เมื่อนวดไปสักพักแล้วเราใช้น้ำเปล่านวดตาม เมื่อเขา โดนน้ำเปล่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเนื้อน้ำนมนะ ฉันใช้แล้วฉันอุดตันอ่ะสิวขึ้นเยอะมากเลย ตัว DHC จะอยู่ที่ 70 ml ราคาไม่แพงอ่ะ แต่จำไม่ได้ ตัว MBK อยู่ที่ 200 ml ราคา ไม่เกิน 300 บาท ทั้ง2ตัวนี้ซื้อมาจากร้านมาซึโมโต้นะ ตัวสุดท้ายก็คือ Makeup Remover มาจากแบรนด์ Biore ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อ essence ใสๆนะ กลิ่นหอมสดชื่นสดชื่น ตัวนี้เมื่อนวดไปที่ผิวสักพักแล้วก็ใช้น้ำนวดต่อ เมื่อโดนน้ำเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ใช้แล้วรู้สึกว่าอุดตันเหมือนกัน แต่ว่าอุดตันน้อยกว่าพวก oil ราคา จำราคาไม่ได้อะซื้อมาจากวสันต์นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 230 ml ค่ะ สรุปนะเหตุผลที่จะไม่ซื้อซ้ำเพราะว่า 1 ใช้แล้วไม่เห็นผลอย่างตัว Cathy Doll ตัว The Ordinary ที่เป็นตัว AHA แล้วก็ตัว La Roche-Posay ส่วนที่เหลือก็คือ ใช้แล้วแพ้สิวขึ้น ซึ่งมันเสียดายเงินนะเนี่ยรวมๆกันก็เป็นหลักพันนะ แต่ว่า เรื่องแพ้นี่ก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะ เพราะว่าอย่างฉันอาจจะแพ้ตัวนี้แต่พวกเธออาจจะไม่แพ้ก็ได้ ใครอยากลองตัวไหนหรือใครเคยลองตัวไหนแล้วมีปัญหาหรือไม่มีปัญหายังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ขอบคุณนะที่ติดตามและรับชม แล้วก็ขอให้ทุกๆวันนะเป็นวันที่ดีของพวกเราทุกๆคนนะ ขอบคุณค่ะ